ชุมชนเริ่มแออัด
อืม
ชุมชนเริ่มแออัดแต่ก่อนบ้านแม่เนี่ยจะอยู่กลางหมู่บ้าน อยู่ในหมู่บ้านเลยอยู่กลางหมู่บ้าน เริ่มมีปัญหาว่าลูกแม่เรียนหนังสือ แบบ
อืม
วุ่นวายบางมื้อนี่อ่านหนังสือเฮ็ดการบ้านบ่รู้เรื่องเลย
อื ม
ปวดประสาทว่าซั่นโอ๊ย
ก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่บ่คะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้แม่ก็เลยมีความคิดว่าคุยกันเนาะตอนแรกพ่อก็บอกว่า ไป อั่นเราไปเฮ็ด เถียงอยู่นา
อืม ก็คืออยู่นี่เนาะค่ะ
มาเฮ็ดเถียงแม่น
อืม
นี่ตรงนี้มันจะเป็นที่นาไงมันเป็นที่นา
ค่ะ
เออ คือครอบครัวแม่ครอบครัวแรกที่มาอยู่นี่
อืม
มาก่อนหมู่เลยทางก็ยังเป็นทางเกวียนมีน้ำหงแบบลำบากเดะแต่ก่อนแม่มาอยู่คนแรกเลยครอบครัวแรก ก็ เริ่มบัดนี้ความคิดเริ่มเปลี่ยน ลูกก็เริ่ม เรียนมีผู้เรียนจบนำบ่ทันจบนำหั้นนะ ก็มาจากเราเฮ็ดนา ปีละเทื่อพอเรามาอยู่ทุ่งปุ๊บมีความคิด แม่ก็มีบ่อปลา แม่ก็มีบ่อปลา ที่แรกก็เฮ็ดบ่อปลาขุดบ่อปลาเอาปลาลงเลี้ยงลงหยังแล้วก็ พอเรามาอยู่นาปุ๊บเราก็อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแม่นบ่
อืมแม่นค่ะ
เอ อเพราะว่าเราอยู่นี่อยู่แล้วแม่นตื่นเช้ามาเอางัวเอาควายก็ซื้องัวมาเลี้ยง
มีหญ้าเนาะ
ซื้องัวมาเลี้ยง
อันแม่ละ
ทุกมื้อนี้ มีเกือบทุกอย่างเฮ็ดเกือบทุกอย่าง
อืมพวก เกษตรผสมผสานเนาะ
แม่น
อืม
ก็ เราก็ไปเริ่มไปเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจากโครงการนายหลวงร.9เราแม่นบ่
ค่ะ
ตัวนี้ตัวหนึ่งมันก็จะมาเฮ็ดเป็นแรงผลักดันบัดนี้เราก็มาคิดว่าคือพ่อหลวงสอนไว้เอา เราบ่ต้องไปมีอิหยังมากมายปลูกผักก็บ่แม่นว่าต้องไปปลูกหลายๆเฮ็ดเป็นธุรกิจเงินบ่มีไปกู้ยืมมาลงทุนถ้าบ่ประสบผลสำเร็จก็คือขาดทุนเราเป็นหนี้เราก็บ่ต้องเฮ็ดแบบนั้น แม่ก็มาคิดมามักตรงที่ว่าเราบ่ต้องเฮ็ดหลายเพราะว่าแม่บ่แม่นคนขยันแม่นบ่
ค่ะ
เออบ่อปลาเราก็มีแล้วเราก็มีงัวมีควายแล้วมีงัวมีควายก็ขี้ควายเราก็สามารถจะมาปลูกอันนั้นนี่
ปลูกเป็นปุ๋ยได้เนาะ
แม่ก็เริ่มปลูกต้นไม้จากปลูกแนวที่เรากินได้นี่ล่ะนำบ้าน
อืม
บักพริกบักเขือตอนแรกก็บ่ปลูกก็บ่ได้ปลูกหลายก็เท่าซุมื้อนี่แม่ก็จะบ่ปลูกหลายก็จะมีแต่ว่าสิมีทุกอย่างแต่อย่างละบ่หลาย
อ๋อค่ะ
แต่บางเทื่อเราปลูกบ่หาแต่หลายอย่างละ9ต้น10ต้นนี่บางเทื่อได้ขาย
แม่น
เป็นบางช่วงนี่ได้ขายเด้อลูกเพราะว่าบักพริกจั่งซี้เราสิกินหลายปานใดแม่นบ่
แม่นค่ะ
บางเทื่อบักพริก5-6ต้นเก็บได้เป็นถังเก็บได้เป็นถังก็ต้องได้เอาไปขายอ้าว
แม่น
ก็เลยมา สังเกตเบิ่งแล้ว การเป็นอยู่เราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เข้าทางแล้ว เหมือนบางเทื่อแม่คิดว่า น้ำท่วมเป็นเดือนแม่บ่ได้เดือดร้อนอิหยังเลย
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดนาเรามีข้าวในเล้ากินแม่นบ่หนึ่งเรามีปลาเราเฮ็ดปลาแดกไว้
ค่ะ แม่น
แล้วก็ปลาที่ยังสดๆในบ่อเราก็มี
อืม
บัดนี้แม่ก็ไปอบรมเขาก็เอาไปอบรมอีกแม่เขาก็แจกไก่มา แม่ได้ไก่ไข่มาอีก10ตัว
อืม
ไข่10ไก่10ตัวมาเฮ็ดคอกน้อยๆอยู่
อืม
แม่นแต่ว่าต้องเลี้ยงใส่คอกปล่อยบ่ได้เพราะว่าเราปลูกผักปลูกไอ้ต้นไม้นำรองสิถ้าเราปล่อยนี่สิบ่ได้กินเลยไก่สิมาเป็นตัวทำลายตัวเราเฮ็ดไว้
แม่นแม่นค่ะ ค่ะ
เราก็มี อันไข่กินเด้บัดนี้บ่ได้ยากเลยไข่ไก่10ตัวสามารถได้ขายไข่ ขายให้แม่ค้าเพราะว่าเราก็สิบ่ได้กินมื้อละหลายปานใดแม่นบ่เพราะว่าบางมื้อเราก็บ่ได้กินไข่เรากินอาหารอย่างอื่นที่เรามี แต่ว่าก็บ่แม่นว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้ใช้จ่ายเลยก็ต้องใช้จ่ายคือเก่าก็มีบางอย่างที่เราอยากกินที่ว่ามันของเราบ่มีแม่นบ่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันก็ถ้าพูดถึงอยากเฮ็ดอีหลีเนาะ แม่ก็ให้คำแนะนำได้
ค่ะ
แล้วก็ สามารถช่วยเหลือแบบที่ว่าไอ้ บางอย่างที่เขาเจ้าบ่มี
ค่ะ
หนึ่งพันธุ์ไอ้ผักอิหยังที่สิเอาไปปลูกแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ฮอดนำบ้านนี่ถ้าผู้สิปลูกขี้งัวแม่ให้ฟรีเลย
อืมค่ะ
แม่บอกมาเอาเลยแม่บ่ได้ขาย
ค่ะ
ถ้าสิเอาไปใส่แบบไปใส่ต้นไม้ปลูกผักกินนั่นนะ
อืม ค่ะ
แถวบ้าน